สื่ออุปกรณ์และสภาพสิ่งแวดล้อม สื่ออุปกรณ์และสภาพสิ่งแวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญอีกด้านหนึ่ง ที่จะส่งผลต่อการจัดประสบการณ์ที่มีสัมฤทธิผลต่อเด็ก ควรจัดเป็นหมวดหมู่ได้แก่ หมวดชีวิตประจำวัน หมวดการดูแลตัวเอง หมวดการเตรียมอาหาร หมวดการเตรียมการสิ่งแวดล้อม หมวดภาษา หมวดดนตรีและศิลปะ จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้อย่างละชุด เพื่อพัฒนาเชื่อมโยงการทำงานของสมอง ประสาทรับรู้และกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็ก ทั้งในและนอกห้องเรียน จากตัวอย่าง ที่ห้องเรียนของโรงเรียนมามิเพลย์เฮาส์ ภายในห้องเรียนได้จัดเตรียมอุปกรณ์ไว้เป็นหมวดหมู่อย่างเหมาะสม ขนาดอุปกรณ์มีขนาดที่พอเหมาะกับเด็ก เด็กสามารถใช้งานได้จริง และช่วยเสริมทักษะด้านต่างๆของเด็ก อุปกรณ์มีความปลอดภัยไม่เป็นอันตรายกับเด็ก โต๊ะควรมีหลากหลายขนาดเพื่อรองรับกลุ่มเด็กคละอายุกันดังนี้ ลักษณะของโต๊ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า โต๊ะที่ดีที่สุดคือโต๊ะทำงานสำหรับคนเดียว โต๊ะหนึ่งตัวเท่ากับเสื่อหนึ่งผืน โต๊ะสำหรับเด็กเล็กควรมีน้ำหนักเบาเพื่อให้เด็ก4คนยกเคลื่อนที่ได้ เก้าอี้มีน้ำหนักเบาสามารถให้เด็กยกใช้งานได้ง่าย มีพื้นที่ให้เด็กได้จับ มีพนักพิงได้ สีของเก้าอี้ควรเป็นสีอ่อน เพื่อให้เด็กมองเห็นสิ่งสกปรกที่ปรากฏอยู่ เด็กจะได้ช่วยทำความสะอาดได้ง่าย ขนาดของเก้าอี้ควรแบ่งเป็น3ขนาดเพื่อรองรับความสูงของเด็กในแต่ละช่วงวัย แบ่งเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ โดยทุกขนาดเวลาเด็กนั่งแล้วเท้าแตะถึงพื้นพอดีเต็มฝ่าเท้า จำนวนเก้าอี้ควรมีสำหรับให้เด็กได้นั่งทำกิจกรรมทุกคน สื่ออุปกรณ์และสภาพสิ่งแวดล้อม สื่ออุปกรณ์และสภาพสิ่งแวดล้อม สภาพสิ่งแวดล้อมมีแสงสว่างที่เพียงพอ มีอุณหภูมิที่เหมาะสม มีการระบายอากาศที่ดีไม่อับชื้น ไม่มีเสียงรบกวน รวมถึงการก้องของเสียงภายในห้อง ไม่มีกลิ่นฉุนเหม็น หรือกลิ่นสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อเด็ก อุปกรณ์มีความปลอดภัยไม่ชำรุดเสียหาย อุปกรณ์มีความสะอาดสวยงาม ดึงดูดความสนใจของเด็ก สื่อมีความสะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนที่เด็กอาศัยอยู่ สื่อที่ดีจะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้และแก้ไขความผิดพลาดของตนเอง เช่น สื่อที่เป็นการเรียงลำดับจากใหญ่ไปหาเล็ก สั้นหายาว หนาหาบาง เด็กทำกิจกรรมถ้าทำผิดเด็กจะรู้ได้ด้วยตนเอง นี้คือเด็กเรียนรู้แก้ไขความผิดพลาดของตนเองได้ การแบ่งพื้นที่เพื่อการจัดกิจกรรมภายในห้องเรียนประกอบด้วย พื้นที่สำหรับให้นมแม่ พื้นที่สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปี พื้นที่สำหรับเด็กอายุระหว่าง 1 ปีถึง 3 ปี พื้นที่สำหรับจัดกิจกรรมกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็ก จัดกิจกรรมรายคู่และรายบุคคล พื้นที่สำหรับวางชั้นอุปกรณ์เป็นมุมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นหมวดหมู่ต่างๆ พื้นที่พักผ่อนนอนกลางวัน พื้นที่ทำงานของครู และพื้นที่สำหรับรับแขกหรือพ่อแม่ผู้ปกครอง บทบาทและหน้าที่ของครูผู้ดูแลเด็กและพ่อแม่ผู้ปกครอง เป็นตัวอย่างในการใช้ภาษา การแสดงออกและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมของเด็ก รักเด็กด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของเด็กที่แท้จริง เพราะเด็กเล็กต้องการเวลามากกว่าผู้ใหญ่ในการทำกิจกรรมหรือสิ่งต่างๆ ผู้ใหญ่พูดกับเด็กในระดับเดียวกันกับเด็ก ผู้ใหญ่ต้องเตรียมการทางจิตวิญญาณ ต้องเชื่อมโยงเด็กกับงานหรือเด็กกับอุปกรณ์ พร้อมทั้งสังเกตเพื่อให้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเด็ก ผู้ใหญ่ดูแลสิ่งแวดล้อมให้สะอาดสวยงามจัดเป็นระบบระเบียบอยู่เสมอ ให้อิสระเด็กที่จะได้เลือกงานและทำกิจกรรมตามความต้องการของตนเอง ผู้ใหญ่ต้องรอคอยและให้โอกาสเด็ก เพราะเด็กต้องการเวลาในการทำสิ่งต่างๆ ทำงานเป็นทีมกับบุคลากรในโรงเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองชุมชน มีการติดตามงานวิจัยศึกษางานวิจัยใหม่ๆ เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กอยู่เสมอ
ศูนย์การเรียนมามีเพลเฮาส์นะคะ เราจัดการเรียนรู้ และจัดประสบการณ์ให้เด็กต่ำกว่า 3 ปี เรารับนักเรียนนะคะ ตั้งแต่อายุ 1.5 ปี จนถึงระดับอนุบาลและระดับประถมด้วยค่ะ รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะ เราใช้หลักการและแนวคิดของมาเรียมอนเตสซอรีนะคะ เป็นฐานในการจัดกิจกรรมนะคะ โดยเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้เด็กนะคะพัฒนาตนเองได้อย่างอิสระนะคะ เราแบ่งพื้นที่การเรียนรู้ออกเป็นส่วนต่างๆ โดยที่เรามีเป้าหมายในการให้เด็กๆนะคะ พัฒนาตัวเองจากกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ เริ่มจากกลุ่มแรกนะคะ การพัฒนาตนเองในชีวิตประจำวันค่ะ เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 หมวดนะคะ ก็คือหมวดแรกคือการดูแลตนเองนะคะ เราก็จะใส่กิจกรรมนะคะ สอดแทรกกิจกรรมที่จะให้เด็กๆอะค่ะ เขาได้สามารถพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองได้นะคะ โดยเริ่มจากตั้งแต่ก้าวเข้ามาในห้องเรียนเลยนะคะ ก็คือเด็กๆจะสามารถเดินเข้ามาแล้วก็เก็บของที่เขาเตรียมมาได้ที่ล็อกเกอร์ด้านหลังนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็มีมุมที่ให้เด็กๆนะคะ สามารถดูแลสิ่งแวดล้อมของเขาเองได้นะคะ เมื่อเด็กๆเขาทำอะไรหกเลอะเทอะนะคะ เราก็สามารถให้เด็กๆนะคะ ใช้อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมของเขาให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิมได้ค่ะ และส่วนต่อไปของ Practical Life ของเราก็คือการ เตรียมอาหารค่ะ คือเด็กๆเนี่ยจะสามารถช่วยเตรียมอาหารได้นะคะ เราก็จะมีมุมเตรียมอาหารอย่างง่ายนะคะ ก็จะมีการปอกไข่คั้นน้ำส้ม หรือว่าหั่นแครอทเราจะเตรียมกิจกรรมเหล่านี้เอาไว้ แล้วก็เซตเครื่องมือนะคะ เอาไว้เป็นถาดๆนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าถ้าเขาอยากทำสิ่งนี้นะคะ เขาต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ และนอกจากนั้นเรายังมี station ที่เป็นการทำอาหาร เช่นการทำขนมปัง การทำเส้นพาสต้า หรือว่าการทำโดนัท หรือบางครั้งเนี่ยเราก็จะเวียนไปได้ตามความชอบนะคะ หรือวัฒนธรรมในพื้นที่ในท้องถิ่น หรือว่าตัวน้องเองอะค่ะเขาชอบกินอะไร เราจะสังเกตจากเด็กในห้องสามารถทำขึ้นมาที่ station ได้ไหมว่าเวียนไปเพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายค่ะ Cognitive Skill และ Sensory นะคะ กิจกรรมในหมวดนี้นะคะ ก็จะเป็นของเล่น เครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เซตขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะตอบสนองนะคะ ในการที่ให้เด็กนะคะ ได้พัฒนาการทำงานของมือและตาสัมพันธ์กัน แล้วก็ได้ใช้ Sensory หรือประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของร่างกายในการรับรู้แล้วก็จดจำนะคะ เพื่อจะพัฒนาเป็นการรู้คิดรู้จำแล้วก็พัฒนาให้เด็กๆนะคะ ได้สามารถใช้ทักษะสมองต่อไปนะคะ เราจะมีมุมที่ให้เด็กๆนะคะ สามารถ พัฒนาการใช้กรรไกร การทำกิจกรรม การปะติดการใช้กาวนะคะ หรือว่าการใช้เข็มได้นะคะ คือเด็กเล็กๆนะคะ อาจจะกลัวเรื่องการใช้เข็ม แต่ว่ามีเด็กจำนวนหนึ่งเลยนะคะ ที่ว่าเขาสนใจที่จะใช้อาจจะด้วยประสบการณ์ที่เขาพบเจอมา เราสามารถเตรียมเข็มที่ไม่คมได้นะคะ ก็จะมีเข็มเล็กๆที่ ปลายเขาไม่แหลมอะค่ะ เราสามารถหาเนี่ยมาจัดเอาไว้ แล้วก็ฝึกเขาใช้เข็มและด้ายตามความต้องการของเขาได้ เขาก็จะได้ฝึกการทำงานของมือและตาประสานกันอย่างเข้มข้นมากๆเลยค่ะ กิจกรรมเหล่านี้ค่ะ เราสามารถทำให้ง่ายหรือว่าย่อยให้เข้าถึงง่ายนะคะ แล้วก็มาเซตเอาไว้เพื่อให้เด็กๆเนี่ยสามารถฝึกพัฒนาตัวเองได้นะคะ ครูและผู้ดูแลของเรานะคะ มีความสำคัญมากที่จะเป็นต้นแบบนะคะให้กับเด็กๆ การเป็นแบบอย่างของคุณครูนะคะ คุณครูเนี่ยจะต้องเป็นโมเดลที่ดีให้กับเด็กๆ เพราะว่าเด็กในวัยนี้นะคะ เขาใช้จิตซึมซับในการเรียนรู้เรียนแบบนะคะ การที่จะเป็นโมเดลให้เด็กๆนะคะ คุณครูจะต้องแสดงออกในด้านของ กิริยาวาจานะคะ ในทุกๆด้านนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะซึมซับเราไปทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดจากับเด็ก หรือว่าการพูดจากับครูด้วยกัน หรือว่าการพูดจากับผู้ปกครองนะคะ เด็กๆจะเฝ้ามองแล้วก็เรียนรู้เรียนแบบเราทั้งหมดเลยนะคะ
การจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมควรคำนึงถึงองค์ประกอบ 3 องค์ประกอบที่สำคัญ คือกลุ่มเด็ก ผู้ใหญ่ สื่ออุปกรณ์และสภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งเปรียบเสมือนสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ต้องให้ความสำคัญเท่าๆกันทุกด้าน จากบทที่ 1 หลักการแนวคิดทฤษฎีการจัดประสบการณ์ตามแนวคิดแบบ Montessori สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี เราได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันมาในบทนี้ ทุกทฤษฎีมีความสำคัญและเชื่อมโยงกัน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปจัดประสบการณ์ เพื่อตอบสนองต่อช่วงการเรียนรู้วัยของเด็กได้เต็มตามศักยภาพ